ตำรวจหญิงเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในสังคมทั่วโลก นอกจากความสามารถในการปฏิบัติงานที่ไม่แพ้เพศชายแล้ว ตำรวจหญิงเนี่ยก็ยังมีความละเอียดอ่อนในการจัดการกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความเข้าใจและการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งในบางประเทศการมีตำรวจหญิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากความสามารถแล้ว พวกเธอนั้นก็ยังมีความสวยที่โดดเด่น และปฏิบัติหน้าที่ได้ดีไม่แพ้ผู้ชายเลย ซึ่งตำรวจหญิงนั้นมีอยู่ทั่วโลก แต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมได้คัดเอาเฉพาะประเทศที่มีตำรวจสาวสวยมาให้ทุกคนได้รับชมกัน โดยจะมีประเทศไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะครับ อิตาลี สำหรับผู้หญิงในอิตาลีขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยคมกันอยู่แล้ว คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดพวกเธอใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเธอนั้นจะสวยเหมือนในวิดีโอนี้เลย ซึ่งอิตาลีนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่มีการให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์และความเป็นมืออาชีพของตำรวจหญิง โดยตำรวจหญิงในอิตาลีเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความสวยงามที่มาพร้อมกับความเข้มแข็งและความสามารถในการทำงาน หน่วยงานตำรวจของอิตาลีนั้นก็มักจะให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศในทีมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ตำรวจหญิงเข้ามาช่วยในการจัดการเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ความละเอียดอ่อนในการช่วยเหลือผู้เสียหายจากการถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว และความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ทางสังคมได้อย่างเหมาะสมทำให้ตำรวจหญิงในอิตาลีนั้นก็มีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่แพ้ตำรวจผู้ชายเลย รัสเซีย สำหรับผู้หญิงรัสเซียนะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยกันอยู่แล้ว และถ้าหากพวกเธอได้ใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่านั่งดูได้ทั้งวันแบบไม่เบื่อเลย ตำรวจหญิงในรัสเซียเนี่ยมีชื่อเสียงด้านความสวยงามและความเข้มแข็ง พวกเธอมักจะถูกฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพื่อให้พร้อมกับการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ในประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ และมีประชากรมากเช่นนี้ บทบาทของตำรวจหญิงในการสอดส่องและก็รักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมที่ต้องใช้ทักษะการเจรจา ตำรวจหญิงในรัสเซียนะครับก็มักทำงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีที่ซับซ้อน หรือบางครั้งก็เป็นหน่วยงานที่ต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านของจิตวิทยาแก่เหยื่อและอาชญากรรม อาร์เจนตินา ในอาร์เจนตินานะครับตำรวจหญิงเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในด้านของความสวยและความเป็นมืออาชีพ การทำงานของตำรวจหญิงที่นี่เนี่ยไม่ได้จำกัดเพียงแค่การรักษาความปลอดภัยทั่วไปเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการทำงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสตรีและเด็กจากความรุนแรงในครอบครัว นอกจากนี้ก็ยังมีตำรวจหญิงที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีความรุนแรงทางเพศ ซึ่งความสามารถในการเจรจาและความละเอียดอ่อนที่ตำรวจหญิงในอาร์เจนตินาใช้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้พวกเธอนั้นได้รับการยอมรับในหลายแง่มุม และในส่วนของความสวยของตำรวจหญิงในอาร์เจนตินาก็อย่างเช่นภาพนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ชมเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าตำรวจสาวในอาร์เจนตินานั้นสวยถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า อินเดีย อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาด้านความรุนแรงต่อผู้หญิงสูงมาก ทำให้การมีตำรวจหญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในการช่วยเหลือเหยื่อของอาชญากรรมทางเพศ ตำรวจหญิงในอินเดียนะครับก็มักจะถูกส่งไปทำงานในพื้นที่ที่ต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านจิตวิทยา และก็การเจรจากับผู้หญิง หรือว่าเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ นอกจากนี้ตำรวจหญิงในอินเดียก็ยังทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและอบรมเรื่องของความปลอดภัยให้กับชุมชนต่างๆ เพื่อช่วยลดปัญหาความรุนแรงทางเพศในสังคม สหรัฐอเมริกา ตำรวจหญิงในสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทหลายอย่างนะครับ ทั้งในหน่วยงานท้องถิ่นและรัฐบาลกลาง ตำรวจหญิงนั้นก็ไม่เพียงแต่มีความสามารถในการจัดการกับเหตุการณ์รุนแรงเท่านั้น แต่ก็ยังมีบทบาทในหน่วยงานเฉพาะทาง อย่างเช่น หน่วยตรวจสอบกลางที่เรารู้จักกันในชื่อของ FBI หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีใหญ่ๆ ความสามารถในการใช้ทักษะเชิงจิตวิทยาและความละเอียดอ่อนในการจัดการคดีที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงทางเพศ ก็ทำให้ตำรวจหญิงในอเมริกานั้นเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง นอร์เวย์ ในประเทศนอร์เวย์เนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมทางเพศที่สูง ตำรวจหญิงในนอร์เวย์ก็มีบทบาทที่โดดเด่นไม่แพ้ตำรวจชาย ซึ่งพวกเธอได้มีความชำนาญในการปฏิบัติงานในชุมชนที่ต้องใช้การเจรจาอย่างละเอียดอ่อน ตำรวจหญิงนั้นก็ยังถูกส่งไปทำงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อพยพและผู้ลี้ภัย โดยมักจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการให้ความช่วยเหลือและปกป้องสิทธิมนุษยชน ตำรวจหญิงที่นอร์เวย์นั้นนะครับก็ยังมีบทบาทในการฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ให้กับประชาชนด้วย ฝรั่งเศส โดยตำรวจหญิงในฝรั่งเศสนั้นก็มีความสามารถในการปฏิบัติงานที่หลากหลายทั้งในเมืองใหญ่และพื้นที่ชนบท ความสวยงามและก็ความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากของตำรวจหญิงในฝรั่งเศสนะครับ ก็ทำให้พวกเธอนั้นได้รับความสนใจจากสังคม การทำงานของพวกเธอเนี่ยไม่เพียงแต่เน้นที่การรักษาความปลอดภัย แต่ยังรวมไปถึงการปกป้องสิทธิของผู้หญิงและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงด้วย ส่วนทางด้านของความสวยงามของตำรวจหญิงในฝรั่งเศสนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าพวกเธอนั้นมีใบหน้าที่ขาวสวยกันอยู่แล้ว แน่นอนนะครับว่าเมื่อคุณผู้ชมได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ ผมเชื่อเลยว่าต้องมีหลายคนที่หลงไหลในตำรวจหญิงของฝรั่งเศสแน่ๆ จีน ในประเทศจีนตำรวจหญิงก็มีบทบาทที่สำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ต้องการการจัดการกับปัญหาทางสังคม โดยตำรวจหญิงในจีนก็มักจะถูกส่งออกไปทำงานในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น อย่างเช่นในเมืองใหญ่ ซึ่งต้องใช้การเจรจาและความละเอียดอ่อนในการจัดการกับเหตุการณ์ที่ซับซ้อน ความสวยงามของตำรวจหญิงในจีนก็เป็นที่นิยมในระดับสากลทำให้พวกเธอเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดึงดูดความสนใจจากประชาชน และไม่เพียงแค่ดึงดูดความสนใจจากประชาชนคนจีนเท่านั้น ผมเชื่อเลยนะครับว่าตำรวจหญิงในประเทศจีนก็คงจะดึงดูดความสนใจจากประชาชนคนไทยได้ไม่ใช่น้อยเลย อังกฤษ ตำรวจหญิงในอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรก็มีบทบาทที่สำคัญในการทำงานในชุมชนและหน่วยงานพิเศษ พวกเธอเนี่ยมักจะถูกฝึกฝนให้มีความชำนาญในการเจรจาและแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ตำรวจหญิงที่นี่นะครับก็ยังทำหน้าที่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องเด็กและผู้หญิงจากอาชญากรรม นอกจากนี้การมีตำรวจหญิงในสหราชอาณาจักรก็ยังช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติงานของตำรวจอีกด้วย ซึ่งความสวยของตำรวจหญิงในสหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษนั้นก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ประเทศไทย หลังจากที่ได้ดูตำรวจหญิงสวยๆในต่างประเทศกันไปพอสมควรแล้ว ผมอยากจะบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีของดีเช่นเดียวกัน และก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ตำรวจหญิงเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญ โดยเฉพาะในกรุงเทพที่มีประชากรหนาแน่น ตำรวจหญิงนั้นก็มักจะถูกส่งไปทำงานในพื้นที่ที่มีปัญหาด้านของการค้ามนุษย์หรือว่าอาชญากรรมทางเพศ นอกจากนี้ตำรวจหญิงในไทยก็ยังมีหน้าที่ในการประสานงานกับชุมชน เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในพื้นที่ต่างๆ ความสวยงามและความเป็นมืออาชีพของตำรวจหญิงไทยก็ยังทำให้พวกเธอนั้นเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศด้วย เยอรมนี ตำรวจหญิงในเยอรมนีเนี่ยก็มีบทบาทที่สำคัญในการบังคับใช้กฎหมายทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ พวกเธอเนี่ยมักจะถูกฝึกฝนอย่างเข้มงวดเพื่อให้พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ซับซ้อนและท้าทาย ความสวยงามของตำรวจหญิงเยอรมันนั้นก็เป็นที่ยอมรับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน อย่างเช่นการสืบสวนคดีอาชญากรรม และก็การรักษาความสงบเรียบร้อยในเมืองใหญ่ นอกจากนี้ตำรวจหญิงนั้นก็ยังมีบทบาทที่สำคัญในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกับเหตุการณ์ทางสังคมและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากความรุนแรง สเปน ตำรวจหญิงในสเปนนะครับก็มีบทบาทที่สำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก หากเราไปเที่ยวในประเทศสเปนก็มักจะเห็นพวกเธอยืนอยู่ในจุดต่างๆ เพื่อคอยบริการประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวอย่างพวกเรา โดยตำรวจหญิงนะครับก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับคดีลักทรัพย์หรือการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวซึ่งตำรวจหญิงในสเปนก็มีความสวยงามและความสามารถในการเจรจาที่ละเอียดอ่อนโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและหลากหลายวัฒนธรรม แคนาดา แคนาดานะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ความสำคัญกับการมีตำรวจหญิงในการทำงาน ตำรวจหญิงในแคนาดาเนี่ยมีบทบาทในการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ชนบทและเมืองใหญ่ พวกเธอมีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความเข้าใจและความละเอียดอ่อน อย่างเช่นการทำงานร่วมกันกับชุมชนท้องถิ่น หรือว่าการช่วยเหลือผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวนอกจากนี้ตำรวจหญิงในแคนาดาก็ยังได้รับการยกย่องในเรื่องของความสามารถและความสวยงามที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่ง ซึ่งถ้าหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับและก็รู้สึกชอบตำรวจหญิงในแคนาดาเนี่ยก็สามารถเดินทางไปให้พวกเธอจับกุมได้เลยนะครับ ซึ่งเรานั้นก็อาจจะไม่ต้องทำความผิดอะไรร้ายแรงมาก เพียงแค่โทษปรับเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้พูดคุยกับเธอสักประโยคก็ยังดี ฟินแลนด์ ฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมทางเพศสูง และตำรวจหญิงในฟินแลนด์ก็ได้รับความยอมรับอย่างกว้างขวาง พวกเธอมีบทบาทในการรักษาความสงบเรียบร้อย และการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนในหลายด้าน ตำรวจหญิงในฟินแลนด์เนี่ยก็มักจะถูกฝึกฝนให้มีความสามารถในการจัดการกับปัญหาทางจิตวิทยา และการเจรจาในสถานที่ที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมทางเพศ หรือว่าการให้คำปรึกษากับผู้เสียหาย โดยตำรวจหญิงในฟินแลนด์นั้นก็ยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของความสวยงาม และก็ความสามารถในการทำงานอย่างมืออาชีพอีกด้วย เม็กซิโก ตำรวจหญิงในเม็กซิโกก็มีบทบาทความสำคัญในการต่อสู้กับอาชญากรรม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความรุนแรงสูง พวกเธอเนี่ยมักจะถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องการค้ามนุษย์ และการช่วยเหลือเหยื่อจากการถูกแสวงหาผลประโยชน์ ซึ่งความสวยงามของตำรวจหญิงในเม็กซิโกก็เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน และท้าทายในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความสวยของตำรวจหญิงในประเทศต่างๆ ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ คุณผู้ชมชอบตำรวจสาวในประเทศไหนมากที่สุด อย่าลืมบอกผมในช่องคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับการมีตำรวจสาวในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมทางเพศ แต่ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย ความละเอียดอ่อนในการจัดการกับเหตุการณ์ต่างๆ ความสามารถในการทำงานร่วมกันกับชุมชน และการให้ความช่วยเหลือเหยื่อจากการถูกกระทำความรุนแรง ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นบทบาทสำคัญที่ตำรวจหญิงนำมาสู่หน่วยงานตำรวจของประเทศต่างๆ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ